รีโว่ปี สองพันสิบเก้า จะสวยแค่ไหนไปชมกัน สวัสดีครับพบกับตั้มรถมือสองสมยงคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีนะผมวันนี้จะพามาดู TOYOTA HILUX REVO SMART Cab สองจุดสี่ J Plus ตัว Z Edition ปี สองพันสิบเก้า นะครับผม มาชมด้านหน้ากันเลยครับผม คันนี้ ด้านหน้าเป็นไฟหน้าฮาโลเจนครับผมแล้วก็ กระจังหน้าโครเมียมตัดสีดำนะครับผมมาพร้อมชุดไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับผมคันนี้สีขาวสวยเดิมนะครับผมไม่มีริ้วรอยนะครับ มาชมด้านข้างกันนะครับผมอ่าด้านข้างนะครับผมก็จะเป็นโปร่ง ในซุ้มล้อแบบนี้นะผมล้อก็จะเป็นล้อเดิมนะผมตัวนี้ใช้งานยาวๆนะผมประมาณห้าปีเลยทีเดียวนะครับผม ส่วนด้านข้างนะผม สวยนะผมไม่มีริ้วรอยนะครับผมรถยังสวยเดิมนะครับผมสวยเดิมทุกจุดนะครับอ่าด้านหลังก็จะมานะผมเป็นกันชนท้ายหรือว่าที่เหยียบขึ้นนั่นเองนะผม สามารถเปิด ขึ้นรถได้เลยนะครับผม แม็กไนเดอร์ใหม่นะครับผม นี่จัดใหม่ให้เลยสวยๆเลยนะครับมาชมภายในกันเลยครับผมภายในมาด้วยคอนโซลสีดำนะผมแล้วก็ ถุงลมนิรภัยสามตัวนะผมฝั่งคนขับสองตัวแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารหนึ่งตัวนะผมคันนี้วิ่งเพียง แปดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ กิโลนั่นเองนะผม เครื่องเสียงใช้งานปกตินะครับผม เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ยู เอส บี สายอาร์คนะครับผมแล้วก็ระบบแอร์นะครับผมสามารถปรับอุณหภูมิความเย็นและก็ความแรงของพัดลมได้คันนี้มาพร้อมเกียร์ธรรมดานะผมหกสปีดนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญ ได้เป็นเบาะหนังด้วยนะครับผมอ่าไปชมห้องเครื่องกันต่อครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับผมเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซีนะครับผม สี่สูบสิบหก วาล์วหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับผมที่สำคัญคันนี้ จะมีระบบเบรกช่วยเบรกก็คือระบบเบรก เอ บี เอส นั่นเองนะผม สีขาวสวยเดิมคานหน้าเดิมนะผม บอกได้เลยว่าคันนี้สวยจริงๆครับคันนี้เป็น TOYOTA HILUX REVO SMART Cab สองจุดสี่ ตัว J Plus นะครับผมตัว Z Edition รถปี สองพันสิบเก้า นะครับผมคันนี้ผมเปิดราคาเพียง สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนต่ออายุสัญญาเพียง หกพันแปดร้อย บาทเท่านั้นเองฟรีดาวน์ฟรีทำสัญญาฟรีค่าจัดส่งที่สำคัญมีรับประกันหลังการขายนะผมลูกค้าท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า ต้อมสมยงคาร์เซ็นเตอร์สวัสดีครับ